ที่สวยงามนี่ค่ะ ให้เพิ่นสวยงามนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวอุดรในการทำงานในครัวหน่อยๆ บุญไหว้ของเฮาได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้สาวอุดรบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดนะคะ พี่น้องกลับเข้าขึ้นมาเข้าหมวดการทำงานคือเก่าเหมือนเดิมแล้วค่ะ เสียงแจ้วๆเสียงจอยๆมาอีกแล้วคือเก่านะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้สาวอุดรสิมาผัดข้าวให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะว่าทีหนึ่งเอ่ยบ่แม่นทีหนึ่งกล่องหนึ่งนะคะที่ฝรั่งสั่ง สาวอุดรน่ะ สิใส่ส่วนผสมจังใดนะคะ พี่น้องคะแล้วกล่องหนึ่งพี่น้องอยากให้สาวอุดรบอกว่าในปริมาณกล่องหนึ่งนี่สาวอุดรขายอยู่กล่องละเท่าใดนะคะ พี่น้องคะสาวอุดรกะสิผัดให้เบิ่ง ทำให้ดูนี่แบบว่าคือทางสาวอุดรทำนะคะว่าเฮานี่เฮ็ดจังใดแล้วก็ผัดแบบใดแต่สาวอุดรย้ำไว้ก่อนนะคะ พี่น้องคะ แต่ละร้านแต่ละที่เราทำไม่เหมือนกันค่ะพี่น้องคะอันนี้คือสาวอุดรทำในแบบฉบับของสาวอุดรนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวจังใดเฮามาเบิ่งกันนะคะว่าสาวอุดรสิผัด กล่องหนึ่งในปริมาณจังใดค่ะมื้อนี้สิมาในข้าวผัดกุ้งนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันค่ะว่าสาวอุดรสิใส่หยังแน่นะคะ พี่น้องเดี๋ยวสาวอุดรปรับกล่องลงค่ะ สาวอุดรก็ได้เตรียมข้าวไว้นะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ เฮาสิผัดกันไปแบบยาวๆเลยนะคะ พี่น้อง สาวอุดรก็สิตั้งกระทะเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวรอให้กระทะเฮาฮ้อนค่ะพี่น้อง ผักของเฮานี่เพิ่นมื้อนี้เพิ่นบ่เอาอัน มะเขือเทศค่ะ เราจัดไปตามคำขอนะคะ พี่น้องคะ เหมือนเดิมนะคะ กระทะร้อนค่ะอายนี่คือสิเห็นเลยนะคะ พี่น้องคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวสาวอุดรขอเอากระเทียมก่อนนะคะ ถ้ารู้สึกร้อนเราห้าวกับปิดลงได้ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวกระเทียมเราจะไหม้ก่อนสุกนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ เราก็ผัดจัดการผัดกระเทียมเลยนะคะ พี่น้องคะ ให้กระเทียมหอมค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นะคะ ตอกไข่ลงไปนะคะ พี่น้องคะ เห็นนะคะ ไฟร้อนไฟดับไฟแรงไฟเบานี่มันขึ้นอยู่กับมือเฮานะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ กุ้งที่ทางร้านเฮาใส่นะคะ สิเป็นกุ้งค่อนข้างสิ ใหญ่ค่ะ ในการเฮ็ดขายอาหารกล่องหนึ่งเฮาสิใส่อยู่8โตค่ะ พี่น้องคะ กุ้งใส่นี่นะคะ นี่ค่ะ เฮาก็ใส่ลงไปนะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะ จัดการเลยค่ะ ให้ กุ้งของเฮาสุกเหลืองนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ผัดพอกุ้งหามๆแบบนี้นะคะ พี่น้อง ไม่เอาจนจ่อยนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เหลืองค่ะ เราก็ใส่ผักลงไปนะคะ พี่น้อง ผักของเฮาค่ะ มีแครอท แล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะคะ พี่น้อง เราใส่ลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ผัดเลยค่ะ พี่น้องคะ ข้าวผัดของเรานะคะ นี่ค่ะ ข้าวผัดกุ้ง มาดูว่าข้าวผัดกุ้งเราจะหน้าตาอร่อยขนาดไหนนะคะ อันนี้อันข้าวผัดกุ้งนี่แต่ละกล่องนี่สิมีข้าวสิมีกุ้งอยู่8โตนะคะ แต่ว่ากล่องนี้เขาบวกกุ้งเพิ่มค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ เขาบวกกุ้งเพิ่ม พอกุ้งเราสุกแล้วนะคะ พี่น้อง ข้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราใส่ลงไปเลยนะคะ ไปผัดกับอะไรนะคะ ไปผัดกับกุ้งค่ะ พี่น้องคะ เห็นไหมคะ ผัดเลยนะคะ น้ำมันกับกุ้งกับอะไรเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าผักเขาก็สุก กุ้งเขาก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาสิบี้เข้าให้เพิ่นแตกจากกันนะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะ เราเบาไฟลงนะคะ พี่น้องคะ แล้วเฮาสิอัน มาเอา เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วกะอันน้ำตาลค่ะพี่น้อง สาวอุดรสิใส่น้ำตาลนะคะ นี่ค่ะน้ำตาล 1 ช้อน 1 ช้อนต่อ 1 ที่นะคะ พี่น้อง แล้ว ข้าวผัดของเฮานี่ สาวอุดรสิใส่อันผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยค่ะ พี่น้อง เพื่อ อันความอิหยังกับเพิ่นเอิ้น นัวนิดหน่อยนะคะ พี่น้อง เห็นนะคะ นี่ค่ะ ข้าวผัด 1 กล่องของเรานะคะ ถ้ารู้สึกว่าข้าวมันหน่อย สาวอุดรสิเอาข้าวไปเพิ่มอีกจักหน้อยนึงค่ะ สาวอุดรก็รู้สึกว่าข้าวสิหน่อยอยู่ค่ะ ใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเฮาก็เปิดไฟได้ค่ะพี่น้อง เฮาก็สิมาใส่ ผักที่สวยงามนี่ค่ะ ให้เพิ่นสวยงามนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ท้ายสุดและสุดท้ายนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวเพิ่มความนัวเข้าไปให้เพิ่นนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ข้าวผัด แบบสีสันสวยงามและก็ไม่แฉะนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ข้าวผัดกุ้งของเรานะคะพี่น้อง นี่ค่ะสาวอุดรกะสิชิมเบิ่งนะคะพี่น้องคะว่า รสชาติเพิ่นเป็นแบบใดค่ะ สาวอุดรไปเอา เปเวอร์ค่ะพี่น้อง อันนี้เด็กกินนะคะ เด็กกินค่ะ เพิ่นเลย ไม่เอาพริกไทยค่ะ เพิ่นสั่งลบ แบบว่า เฮานี่ ถ้าเพิ่นสั่งลบเฮาก็คือลบนะคะพี่น้อง เฮาสิบ่ฝืนใส่สิบ่ลืมโดยเด็ดขาดค่ะ ถ้าเฮาลืมนี่เฮาสิบ่เว้าว่าโอ้เอาโลดนิดหน่อยบ่ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่เอาคือเฮาบ่ได้ไปนั่นเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะคะว่าอาหารกล่องหนึ่งสิอยู่ ข้าวนี่สิอยู่ประมาณส่ำใดค่ะพี่น้องคะ อันนี้สาวอุดรใส่กล่องนี่ขนาดอัน135 cl นะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ข้าวผัดกุ้งของเรานะคะ ทางร้านอื่นเพิ่นก็อาจสิบ่ผัดแบบนี้นะคะพี่น้องคะแต่ละร้านผัดบ่คือกันคือสาวอุดรเว้าไว้ค่ะพี่น้องเฮาก็สิได้ข้าวผัดที่แบบว่า เดี๋ยวสาวอุดรเอากุ้งขึ้นมาเบิ่งนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่มะนาว1ซีกนะคะพี่น้องคะข้าวผัดของเฮาค่ะ จะมีมะนาวลงไปด้วยนะคะพี่น้องคะ สาวอุดรสิเอาให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ ข้าวผัดกุ้ง ไม่แฉะนะคะ เป็นอาหาร1กล่องทางร้านเรานะคะพี่น้อง1กล่อง1ที่ อันนี้นี่ปกตินี่สาวอุดรสิขายกล่องขนาดนี้แหละค่ะ ถ้าเขาไม่บวกกุ้งเราจะขายอยู่ 99 โครนนะคะพี่น้อง 99 สวีเดนค่ะ แต่อันนี้เพิ่นบวกกุ้งเข้าไปนำ เฮาก็เลยเอา 99 มาบวก 30 นะคะพี่น้อง เป็นเท่าใดกะ คิดนะคะ นี่ค่ะ อาหารหนึ่งกล่องของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอุดรนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ